สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังวันชาติที่ไม่ได้ตัดต่อค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจแม่ลูกค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันชาติค่ะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีชัยสุขกายสุขใจ มีความสุขสวัสดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ตอนนี้ก็กำลังไปเยี่ยมลูก ส่วนคุณแฟนก็กำลังนอนค่ะ <laughs> ต้องไปหาลูกแต่เช้าค่ะเพื่อนๆ ถ้าออกไปสายๆหน่อย ก็ไปเจอกันกับอดีตสามี 100% เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันครอบครัววันชุมนุม ครอบครัวจะร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตาทานอาหาร แล้วก็อยู่ด้วยกันค่ะ แต่มันก็ต่างกับวันคริสต์มาสค่ะ วันคริสต์มาสวันครอบครัวจริงๆค่ะ ส่วนวันนี้มันไม่ใช่วันอย่างนั้น แต่ก็เรียกว่าวันครอบครัวเหมือนกัน อีกแบบหนึ่งค่ะยายเพ็ญไปหาแต่เช้า ตอนนี้เขากำลังนอนอยู่บนเตียงอยู่ค่ะ ชาวนอร์เวย์ทั่วประเทศตอนนี้เด็กๆทุกคนตื่นแต่เช้า แล้วเสื้อผ้าก็หาเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ ทุกคนเขาจะเตรียมพร้อม การเดินพาเหรดแต่งตัวสวยๆ ถือธงแดดดีบรรยากาศดีและคิดว่าวันนี้นะคะ คนจะต้องแต่งตัวสวยๆ ใส่เสื้อผ้าน้อย โดยเฉพาะวัยรุ่นค่ะเพื่อนๆ วัยรุ่นเขาจะไม่ค่อยหนาวค่ะ <laughs> หนาวแค่ไหนเขาก็จะใส่ค่ะ ถ้าแดดดีๆ เพื่อที่จะให้ดูสวยงามค่ะ แต่ผู้ใหญ่นี่ไม่ค่อยจะใส่เสื้อผ้าน้อยหรอกค่ะ เฉพาะวัยรุ่นเท่านั้น <laughs> เขาเห่อแดดกันอันนี้เราก็เข้าใจค่ะว่าเมืองเขาไม่ค่อยจะเจอแดด พอแดดมาแล้วเขาก็จะแต่งตัวสวยๆใส่เสื้อผ้าน้อยๆโชว์เนื้อหนังมังสาค่ะ เมื่อวานก็ได้ไปหาลูกไปคุยกับเขา เขาบอกว่าบ่ายๆลูกเขาถึงจะได้ไปเดินขบวน แต่ก็อยู่ที่อาการของลูกด้วยค่ะ เมื่อวานนี้อาการเขาดีค่ะ ทักทายดี ถึงอาการเขาดีทักทายดีก็ตาม แต่ในตาเขาแล้วก็ใบหน้าเขามันเหลืองอยู่ค่ะ มันซีด เพราะว่ายาเยอะค่ะ แต่เขาดีใจค่ะ ถึงเขาจะเหนื่อย จะล้าดูตาโรยๆแต่เขาก็ดีใจที่เห็นแม่ไปหาค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้เห็นเสื้อผ้าเขาห้อยไว้2ชุดค่ะ เตรียมเสื้อผ้าเอาไว้ใส่วันนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ ชุดเป็นชุดกระโปรงค่ะ <laughs> ถึงบ้านลูกสาวแล้วค่ะเพื่อนๆจอดอยู่หลังบ้านเขาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าอาการเขาเป็นยังไง เขาอาการดีเหมือนเมื่อวานนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ลมเย็นค่ะเพื่อนๆนี่เป็นไม่ได้ใส่เสื้อ กั๊กมาหรือว่าเสื้อตัวใหญ่ๆนะคะ ใส่ เสื้อสปอร์ตธรรมดาค่ะเสื้ออยู่บ้านค่ะ ไปค่ะไปเยี่ยมลูกค่ะ วันนี้วันชาติค่ะเพื่อนๆเขาแต่งโต๊ะจัดโต๊ะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่บ้านลูกสาวค่ะ มืดมากเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังหลับสนิทค่ะ คิดว่า เปิดม่านค่ะ เอ๊ะ ตื่นแล้วนะคะ เขาให้อ่านแล้วเหรอคะ แม่มาแต่เช้า แม่มาแต่เช้า ไม่จริงเหรอ จริง หอมหน่อยสิลูก ตื่นแล้วค่ะ มืดหน่อย แม่มาหาหนูแต่เช้าเลย <laughs> อย่าแม่มาหาหนูแต่เช้าเลยแม่เอาหัวเตียงลงหน่อยนะ นี่ แม่มาแต่เช้าเลย <laughs> แม่มาแต่เช้าเลย <laughs> ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว โชคดีนะคะคนเก่งนะ โชคดีโชคดี วันนี้เป็น วันชาติ แต่ <laughs> หนูไม่กินอะไรหรอกไอศกรีมอะไรก็ไม่กินละ เขาไม่เอาอะไรใส่ปากเลย แม่มาอยู่กับหนูลูก แม่มาอยู่กับหนู มาอยู่ตอนเช้าช่วงเช้า หนูมีความสุขลูก สุขกายสุขใจนะคะ สุขกายสุขใจนะคะคนเก่ง ทักทายโอ้ยจะให้แม่หอมเหรอ จะให้แม่หอมเหรอ ให้แม่จูบเหรอ ให้แม่จูบเหรอ เอียงแก้มให้จูบ เอียงแก้มให้จูบแต่เช้าเลย ตื่นแต่เช้า นอนหลับไหมคะเมื่อคืน ลืมตาแล้วเนาะลืมตาแล้วลืมตาแล้วค่ะต้องเอาแสงเข้าสักหน่อย จะได้เห็นชัดๆจะได้เห็นว่าแม่นั่งกับใคร ว่าเขาตื่นแล้วค่ะ อุ้ยทำตาหยีๆ ทำตาหยีๆแสงสว่าง แสงมันเข้าตาค่ะ แสงมันแรงค่ะเพื่อนๆแสงมันเข้าตาเขาก็ทำตาหยีๆ <laughs> ดีใจ ขอให้หนูจงมีความสุขสวัสดีนะคะคนเก่งนะ แต่เช้าเลยยังไม่มีใครตื่นเลยลูก ยังไม่มีใครตื่นเลยแต่แดดมันดีลูก แดดมันดีแต่ก็หนาว ข้างนอกหนาว จะพูดอะไรจะพูดอะไร พูดอะไรคะ จะพูดอะไรคะจะฟังเสียงสวดมนต์เหรอ หรือว่าเสียงร้องเพลง อะไร อยากจะแม่หอมละ <laughs> ดีใจ ดีใจ เวลาดีใจก็ทำตัวดุกดิกดุกดิก <laughs> อาคีตานัง วรังกันตัง สีวลี จามา เท รัง หังวันตามิทุระโต หังวันตาเมตาตโย หังวันตามิสัพพโส โอ้ยดีจัง ดีใจแต่เช้าแม่มาสวดมนต์แต่เช้าเลย จ้า พยาบาลเข้ามาเมื่อกี้ค่ะเอายามาให้ลูกสาว ถ่ายไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะยา พยาบาลเอายามาให้ลูก ไม่ได้ถ่ายค่ะถ่ายไม่ได้เขาปฏิบัติการห้ามถ่ายค่ะ <laughs> แต่ลูกสาวถ่ายได้ใช่ไหมคะให้ยาแล้ว หายวันหายคืนนะคะ หายวันหายคืน จะได้ไม่ต้องมานอนให้ยา เป็นไงมั่งลูกตาคมเคลิม เขาเปิดไฟเอาไว้แล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าลูกสาวตื่นแล้วค่ะ เปิดไฟเอาไว้แล้วลูก เปิดไฟบนหลังคาเอาไว้ เพราะว่าก็เห็นหนูตื่น แต่เช้า ให้อาหารให้ยา ก็เหมือนโรงพยาบาลเลยค่ะเพื่อนๆ โรงพยาบาลส่วนตัว อยากให้ร้องเพลงมั้งเนี่ยเงียบๆนี่ ใช่ไหม จะให้แม่ร้องเพลงไหม จะได้ตื่น <laughs> เอาเหรอ เอาเหรอจะให้ร้องเพลง <laughs> ถามว่าจะให้ร้องเพลงเหรอยิ้ม ดีใจ เดี๋ยวคือยืนแกไม่อยากแกให้แม่จุ๊บ <laughs> อยากให้แม่จุ๊บอุ้ยยื่นใหญ่เลยยื่นใหญ่เลยเอายื่นใหญ่เลย <laughs> เอ้ยยื่นใหญ่เลยเอาทักทายคุณแม่ ทักทายคุณแม่เอายื่นแก้มให้ใหญ่เลยไม่หอมไม่ได้นะเนี่ย ไม่หอมไม่ได้นะเนี่ย ยื่นแก้มให้แม่ใหญ่เลย อยากจะให้แม่จุ๊บโอ้ก็แสบ เหมือนกับเขาแสบยาค่ะเพื่อนๆเวลาให้ยาไปนี่เขาจะมีความรู้สึกแสบ เขาจะกระวนกระวายนิดหน่อยค่ะ เขาแสบ ยามันแรงนะคะ แสบยา เวลาให้ไปประมาณ นาทีก็จะแสบอย่างนี้ทุกครั้งค่ะ โอ้ โอ้ โอ้เขาเจ็บ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยค่ะเพราะว่ายามแรงค่ะ ดูอาการเขาจะเปลี่ยนอาการทันทีเลยค่ะเพื่อนๆ
พอเขาทุรนทุรายอยู่พักหนึ่ง แล้วยายเพ็ญก็สวดมนต์เบาๆพูดเบาๆเป็นการกล่อมเขา ในที่สุดเขาก็เริ่มนิ่ง และหลับตาลงช้าๆ พักผ่อนสุดท้ายก็ ดูเหมือนกับว่า หลับค่ะ ตอนนี้หลับสนิทแล้ว แล้วเดี๋ยวยายเพ็ญก็จะ ไปค่ะ จะเปิดเพลง สวดมนต์ให้เขา ก่อนที่จะไปค่ะ
หลับแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายเพ็ญจะกลับแล้วค่ะมานานแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เปิดเพลงแล้วค่ะเพลงดังแล้วค่ะ และนี่ก็คือชุด ที่เขาเตรียมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน สำหรับใส่วันนี้ค่ะ เตรียมเอาไว้2ชุดค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆเป็นชุดกระโปรงแล้วก็ เตรียมถุงน่อง เรียบร้อยค่ะ ชุดนี้แล้วก็ชุด สีขาวค่ะ ใส่อันไหนง่ายเขาก็จะใส่ แล้วก็เตรียมธงชาติเอาไว้ติดเสื้อค่ะ ของลูกสาวแต่ยายเพ็ญไม่เห็นค่ะ เพราะว่ามาแต่เช้า ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวพ่อก็จะมาค่ะ สวยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆเป็นชุด สีเรียบๆค่ะ เขาจะทำอย่างนี้ทุกปีทุกคนก็จะเตรียมเอาไว้ ล่วงหน้า1วันค่ะเป็นการเตรียมตัว ถึงวันจะได้ไม่ยุ่งยากค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นดอกไม้ ติดผมค่ะเขาจะติดอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆธงชาติจะอยู่ด้านหลังค่ะ สวมหัว ใส่ชุดเข้าไปสวมดอกไม้เข้าไปก็จะสวย ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็ทำหาดูค่ะ แต่ธงนั้นจะต้องอยู่ด้านหลังค่ะ ลองสวมของลูกสาวดู สวมไม่ได้ค่ะ หัวโตค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ ก็ทำไว้ให้ลูกสาวค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าชุดกันเลยค่ะ เอาวางไว้บนโต๊ะนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่เก่ามันค่ะ
ไปค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ออกมาแล้วลมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ โอ้ย ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันชาติ <laughs> ตรงมุมบ้านลูกสาวค่ะ พอใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวอาการดีมากๆเลยค่ะ ได้ร้องเพลงได้สวดมนต์ พอเขาให้ยาแรงๆเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่พยาบาลเอายามาให้ เขาก็ทุรนทุรายค่ะ แค่ประมาณนาทีเดียวเขาก็ทุรนทุราย คือมันแสบอะค่ะ เวลาให้ยาทีไรเขาแสบ แล้วเขาก็หงุดหงิด เขาก็ทำแบบเขาทำตัวแบบทุรนทุราย แล้วก็ร้องไห้นิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ถึงกับขนาดที่ร้องไห้ออกมาอย่างนั้น คือเขาหงุดหงิด คือทำตัวไม่ถูกนะคะเพื่อนๆ เพราะมันอาจจะแสบเส้น เพราะว่าเขาฉีดยาใส่หัวใจโดยตรงเลย แล้วมันก็แสบค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญสงสารลูกค่ะ แล้วยานี้เขาจะต้องให้บ่อยค่ะ เขาเร่งให้ยาถี่ ก็ต้องให้ยาอีกพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แต่อาการดี แต่ถึงยังไงยายเพ็ญก็พอใจกับวันนี้มากๆเลยค่ะ ที่เขาลืมตาขึ้นมาตอนเช้าวันนี้ก็เห็นหน้าแม่เลย เขาก็ยิ้มและทักทายดีค่ะ ได้สวดมนต์ร้องเพลงถูกใจ อย่างที่เห็นนะคะ ไม่เคยเบื่อหรอกค่ะ ล้างหน้าแปรงฟันค่ะ ชอบค่ะ <laughs> คนอื่นก็อย่าเบื่อนะคะ ลูกสาวยังไม่เบื่อเลย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจแม่ลูก ขอบคุณพรดีๆ คำดีๆ ขอบคุณมากๆค่ะ โชคดีปลอดภัยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ